อยากเป็นนักแข่งบ้าง พี่ยังไม่ได้เป็นนะตอนนี้พี่แค่เคยเป็นนะ ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นนะนี่เป็นแค่สตรีมเมอร์เฉยๆนะ ให้กำลังพยายามกันอยู่ จะกลับไปเป็น ให้ได้อยู่ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ เสียใจปลาล่างนะครับอยู่ ล่างแล้วออกเต็นท์ ล่างนะไม่กลางนะ เฮ้ยมีคนลอยอยู่ข้างบนคนหนึ่งว่ะอ๋อ บั๊กนี่หว่าเป็นแค่ลมไม่เฉยนี่ ใช่ไหม เสาสองมีนะ เอาเสียง EXP หน่อยครับ EXP Gen 69เอาว่า ไอ้ข้างมีตัววิว มาหน่อยวิว กำลังวิ่งไปทางแม่น้ำ วิ่งไปใต้สะพาน กำลังข้ามน้ำ กำลังข้ามแม่น้ำ เนี่ยหนีอยู่เข้าน้ำข้ามน้ำอยู่
เอ้า
รอยิงเลยยิงเลย โอ้ไม่ตายว่ะ
ใครวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ วิ่งมาจากเต็นท์อ่ะข้างบนอ่ะน่าจะมีตัว ของอยู่ไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้วจะบอกว่าของไม่มี
ไม่มีของมีของก็ยิงแล้วพี่
มันมีแค่กระเป๋าสองเอง
เหรอ
ใช่
ถ้าฟาร์มจากเต็นท์มาแล้วไม่มีของน่า
ไม่ไหวเลย <laughs> โอ้ยเกียร์จริงเนาะเอ้า โอ้พี่ก็เคยโดนฆ่าอย่างนี้อ่ะ ว่าทำไงได้จะปล่อยเข้าไปเหรอเขามีของเขากลับมาฆ่าเราอะดิ
เกมยิงปืนไม่ใช่เกม
เออ
สงสารแล้วปล่อย
เวลาพี่โดนเขายิงตายอย่างเงี้ยพวกเราก็ด่าพี่ เออไม่เห็นสงสารพี่เลย แต่ว่ามีสามนะใครอยากได้ วันนี้เล่นทีไรโดนก๊อปปี้ตลอดเลย นี่ไงมีศพยิงกันอยู่แถวนี้ ไอวอลมี4แล้ว คุณเอาป่ะ
ขอลงหนึ่งขอลงหนึ่ง
ไอพีเขียวที่เพื่อนถือ
ไอ้มีกระสุน AR ป่ะขอสักแม็กดิพี่มี13ว่ะ แม็กหนึ่งพอแล้ว โอ้โหไม่ให้ไม่เต็มเลยนะโอ้โห ไปเข้าวงดีกว่าปะ ไปทางทุ่งหญ้าดีกว่า
วงยาไม่ได้อยู่ในวงแล้วอีก
ไปกลับทางเดิมป่ะไม่ได้เหรอ
ทางเดิมอีกมีก็เอา
ไปเดี๋ยวไป
ว่า เราคงไม่น่าจะเสียหายอะไรเยอะ
ของได้แล้ว ว่าจะเบิกเงินบริษัทซื้อ iPhone สัก2เครื่องไว้อยู่ เอาไว้ให้น้องมัน
ปล่อยเช่านะไอโฟนอะ
ให้ยืมไปใช้ให้ยืมไปใช้
ตังเราซื้อคืนนะ
<coughs> ให้ยืมไปใช้แข่งโปรลีกเฉยๆแล้วก็ หมดพอหมด ถ้าได้แชมป์ก็
ซื้อมาคืนซื้อเครื่องใหม่มาคืนแล้วก็เครื่องนี้เอากลับไปใช่ไหม
ให้ไม่ให้ค่อยว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวต้องไปคุยกับพี่บิ๊ก
ซื้อคอมมาไว้ไงใครอยากได้คอม
บริษัทพี่มัน
เฮ้ยหน้ามีตัว
เฮ้ยพี่เอกมีตัว
หน้ามีกับ
เฮ้ย
แต่วะ หน้าเลยเหรอ
เฮ้ยผมไม่ตายว่ะเฮ้ยชุบผมได้มันตั้งให้ว่าปิดชุบผมได้ชุบผมได้
โอ้โหขวาวิ่งมาปาดเลย
ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
มาขึ้นมา
ล้มหนึ่ง พี่เจดล้มเหรอเฮ้ย
โอ้ไม่ไหวว่ะ
ล้ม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  หมดหมดหมด
หมดปะ
หมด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 
โอ้โห โอ้โหอะไรของอีหยังของผมก็ไม่รู้ว่ะเฮ้ยช่วงเนี้ย
AR พี่ไม่มี มีแค่24 21 ด้วยนะ
ที่ผมยิงแม่งก่อนนะไม่ร่วงมันยิงผม ตองไม่เป็น
ดีนะเปลี่ยนลูกซองมาเมื่อกี้เนี่ยถ้าไม่เปลี่ยนลูกซองนะพี่ว่าไม่ไหววะพี่เอาไม่อยู่แน่เลยวะ กระทะกระทะโอ้ยเพลินครับของเพลินเก็บของเพลินเลย ไม่อยากเล่นลูกซองของนัดยิงไม่ค่อยตาย
รถขี่ข้างล่างวะ
เอาไปเข้าวงอ่ะดิ
ขี่ไปทาง ว้าวมาเร็ว
ใครมา
เต็มเลยมันขี่ทางข้างซ้ายข้างล่างมันล้อไปทางเนี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นได้ไง
รู้คนละตัววะพี่เห็นไกลๆว่ะทุกบ้านนี้เนี่ย ไปกว่าแล้วอ่ะ ไอช็อตเมื่อกี้ได้ระเบิดไอวิวนะกับดักระเบิดใช่ไหมของวิวว่า
ใช่ใช่
เออถ้าไม่ได้นะยิงไม่ตายนะ
โดนไปตั้ง102ตัวเลย พลิกไปข้างล่างปะ
ข้างล่างไหน
เนี่ยบ้านเหลืองยาวเนี่ย
ไปดิ หาตีประจำโหดๆหน้าตาดีอายุ13ใช่เหรอ โอ้เออหน้าตาดีพี่เติมให้นะ
ลบเต็มเลย
เฮ้ยสูบซาเพียบเลยวะ มี9แล้ว ดูแลวเกมนี้น่าต้องใช้ยาเยอะประกบสีได้ยังวิว
แล้วติด ถ้าผมอยู่อย่างเงี้ยแล้วผมยิง ตีหน้าไม้ไปทางป้อมมาแล้วแบบโดนแล้วมันตายมันจะโดนข้อหาบักสโคปหรือเปล่าวะ
บักบ้าอะไรไม่ได้บักหน้าไม้
ลองยิงดูดิ โดนยิง
ดูข้างบนดีกว่าเผื่อมา
บ้านเหลืองยาวนะ ได้ดรอปแล้ว
ใครเรียกเรียกดิ
ผมอะ
ดีใจได้กับพี่เอ็กซ์ โอ้เจนเห็นเจนล้มอยู่เมื่อกี้ไม่ช่วยไม่ได้อะถ้าช่วยก็ตายหมดเลย ต้องขึ้นมาก่อนเนี่ย ดีครับพี่น้ำสุดสวยดีครับพี่บอมเอาสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ถึงทุกคนจะไม่ได้หวัดดีพี่นะครับสวัสดีด้วยนะครับผม ละครใหม่ทำอะไรได้บ้างโอ้ทำให้เราตายง่ายมาก ไม่มีเพื่อนไม่มีคนแถวนี้ไม่มีคนไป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  วิ่งไปแม่ง จริงๆตอนที่เรากดใช้เขานั่งกันอยู่ไง เดี๋ยวพี่ก็นั่งอยู่เห็นป่ะ เสียใจโอ้เสียใจทำไม ทีมพี่มาสายกันบ่อยจะตาย บางวันก็ซ้อม2บางวันก็ซ้อม3รอบ 2 ทุ่มนะ โอ้โหวง ฆ่ากูเถอะ เดี๋ยวไงดีวะ
ไปพี่ก็เนียนไปทางอะไร
เอ้ยจริงๆสลิงไปได้นะวิว
เออโดนตีนี่ดักเหรอ
นะทางหน้าแหละง่ายดี
ข้างหลังนี่อาจจะไม่มีคนเลยเราอ้อมไปทางตรงนี้
ว่าทางนั้นมัน
เรามีรถอยู่เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปปะ
โอ้ทุย
อ้าวของคนไปได้นะเนี่ยมันไม่ได้วงไม่ได้เจ็บเลย
มียาเท่าไหร่อ่ะข้างหน้าเขาน่าจะบวกกันอยู่อ่ะ
ไอหก มีโดบอยู่ด้วย
เองจะแยกเล่นกับพี่ปะล่ะ
ไป
เฮ้ยขอไปกินเห็ดแป๊บนึงวิว ร้อยเขาบวกไปก่อนอะ ทางเราน่าจะโล่งแล้วไม่มีคนละ ตรงเนี้ยเล่นได้วิวเขาเล่นอยู่พี่เชื่อนะ ข้ามน้ำใต้สะพาน
อยู่ด้วยจริงๆนะ
อยู่ไหม
โดนแน่เลยตัวเนี้ย
ข้ามน้ำได้อยู่ข้ามน้ำอ่ะ
น่าจะมีรถแบบเก็บเสียงเนาะ
น่าจะมี skill ว่ายน้ำไวเนาะคน กดว่ายครั้งเดียวแบบข้ามเลยอ่ะ บนเขามันเล่นไม่ได้มั้งวิว เราเอาบนเขาไหม บนเขาจะไม่มีใครแจมเลยนะ
เราต้องอ้อมไปเล่นตรงนี้ไงรั้วไงพี่เรามีรั้วตรงเนี้ย อุ้ยโอ้โหมีคนแล้วนะ
ไปทางขวามี เอางั้น
ก็ รอกินวงแล้วเราใช้โดบวิ่งเข้าไปพี่เดี๋ยวค่อยไปเข้าไปทางซ้ายอ่ะ
ไอ้ข้างหน้ามันยิงกันอยู่น่ะวิว
ไม่มีเก็บเสียงไหมมีใช่ไหมแต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดนะเราเข้าทางซ้ายนี่แหละเดี๋ยวเรา
มีเก็บเสียงมี โอ้ซ้ายเพียบเลย
รู้เรามีนี่อยู่อะวงอะรอโดบก็ได้พี่
ทางขวาก็ได้นะวิวน่ะ เอาเลือกเอาเลือกเอาเลือกเอา
ซ้ายดีกว่าเดี๋ยวมันกินวงนั่นน่ะ ซ้ายดีกว่าผมมาแล้วพี่มาได้พี่ รถไปแล้วรถไปแล้ว รถไปแล้วพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่ว่าพี่ไม่ได้คิวอ่ะได้อยู่ได้อยู่
มาได้พอดีเลย ไปแล้วโอ้โหถ้าไม่มีโดบนี่ตายหาแล้วเนี่ย เล่นได้นะพี่ทางนั้นน่ะรถพังอ่ะทำรถพังตรงนั้นน่ะเห็นได้นะเราอ่ะ
ได้
ตามมาพี่
น้ำยาแป๊ส มาแล้ว รถ
บอลเต็มเลยว่ะพี่ ไอ้บอลอย่างนี้เสร็จศพนี้เต็มเลยเก็บไปได้พี่
3 ลูกแล้ว
ลูกอ่ะสองลูกเก็บอีกเก็บอีก
โอ้ยก่อนสี่ด้วย
เพียตรง ก็เพียตรง30 30 100 330
มันยิงพี่แล้ว หน้าไม้หน้าไม้ อยู่ระวัง
เฮ้ย ได้อยู่เพียชุบได้อยู่
เดกิตี้วะเนี่ย
ปุ่มตรงเราถ้าอยู่พี่เราค่อยๆวิ่งไปพี่
เจาะไอ้วอลแม่งเลยมั้ง
พอไปทางนี้ก็ได้พี่
เราเข้าตรงๆเลยแล้ว
เออรอมัน
ให้มันยิงกันไปก่อนอะ
อุ้ยแม่งไม่ล่วงว่ะเข้าไปสองทีจะล่วงอยู่แล้ว
เฮ้ยมีสูบซาอยู่ อยู่มีป่ะสูบซาเอาป่ะ
มีดีมีอยู่
ไม่รู้อ่ะ มี13
ขอหน่อย สองหนึ่ง
เดี๋ยวว่าแดงเลยเนี่ยใส่กระไม้เนี่ย
ลองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เพชรกว่ามาเพชร
หมดตรงนี้หมด
ที่พีโอยิงไงโอ้ ที่พีโอเปล่าโอ้โห
โอ้ โอ้ โอ
จ่อยวออ้ย่างเดียวเลยโอ้
เกาหัวแล้วไม่ล้มว่ะเมื่อกี้นี่ <coughs> ทำไมตอนไหนเนาะ
พี่โอจะซ้ำศพอย่างเดียว
โอ้ยก๊อตว่ะ7 คิว มาว่ะเฮ้ยวันนี้